สู สูมาเบิ่งอันนี้ ตอนนี้ 6 โมงเช้า 6 โมง 5 นาที 10 นาที แมวมาสวบกันอยู่ข้างเตียง สู ผู้ใดบ่ทันเลี้ยงแมวก็เบิ่งไว้เด้อ อย่าหวังว่าสิได้ตื่นสวย ตี 5 6 โมง บางเทื่อก็ตี 2 แตกสวดสวดหยอกกัน เสียงอันแล่นขูดพื้นไม้ลามิเนต ขวดแควกขวดแควก โอ้ย บ่จักสิพากย์ ยามมื้อคืนเพิ่นหยอกกันเบิดคืน เป็นวาระคึกของเพิ่น ตีกันเหี่ยวเหงาเหี่ยวเหงา จักหน่อยก็แล่นหยอกกันขวักแขวกขวักแขวก เสียงพื้นลามิเนตดังอยู่เบิดคืน คันสิบ่ให้มานอนนำก็หลือโตน เปิดประตูออกไปเบิ่ง เห็นหน้าเซโวเซเวเป็นตาหลือโตน ประมาณว่า คือบ่ให้ข้อยนอนนำ อีแม่อีพ่อ เฮ็ดหน้าเป็นตาหลือโตนคือหยังนี่ คือจั่งอยากมานอนนำเฮาว่าซั่น บัดปล่อยเขามานอนแล้ว หยอกกันแตกสวดสวด บ่ได้นอนหลับดีจักมื้อ ผู้ใดบ่ทันเลี้ยงแมวก็เบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อ บัดยาม 8 โมง 9 โมง เฮาสิออกไปทำงานนี่ เพิ่นพากันหลับสนิท โอ้ย หลับลึกขนาด อย่ากวนมันคืนเด้ อย่ากวนมันคืนคักสู ยามมื้อคืนมันกวนเฮา อย่ากวน อย่ากวนแก้แค้นมันคืน
กินอะไร
ก็เฮ็ดบ่ลง ก็ย้อนว่าหลือโตนมัน มันตาฮัก รักเขา ลูกเทวดา ไปอยู่วัดบ่ลูก ไปแล่นแตกสวดสวดอยู่ศาลาวัดบ่ลูก ซังเว้ย เหลือใจหลาย แต่ก็รักเขา
ไม่ได้นะ
ไปอยู่